สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัช วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเส้นวาสนาดีแต่ทำไมชีวิตเรายังไม่รวยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยครับ ศึกษาจากตำราดูเส้นเราก็มีเส้นวาสนาเส้น อิทธิพลเส้นการค้านะครับเหมือนในมือเนี้ยแต่ทำไมชีวิตเรายังติดติดขัดขัดยังไม่รวยเหมือน ตามทฤษฎีหรือตามตำรานะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่า มันจะมีเส้นมีเนินมีเครื่องหมายที่มาตัดเส้นเราเนี่ย หรือว่ามี อะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเราติดขัดขัดวันนี้เราก็จะมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบเขตของวันนี้ที่ผมจะบรรยายนะครับผมจะ พูดเรื่องทฤษฎีให้ฟังนะครับเรื่องเนินเรื่องเส้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับลายมือ5ลายมือนะครับ ที่จะมาอธิบายให้ฟังว่า ชีวิตติดขัดขัดช่วงอายุใดนะครับ ยังไม่ถึงเวลารวยก็จะไม่รวยนะครับเส้นนี้ อีกเส้นที่อีกแบบหนึ่งก็คือ วาสนาผิดหวังนะครับโชคลาภพลิกแพลง อันนี้ เส้นหลักไม่ดีนะครับเส้นหลักในชีวิตไม่ดีชีวิตไม่ดีวาสนาไม่เด่นเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ รวยแต่ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วทำให้เสียหายนะครับมอบโอนช่วยเหลือแล้วทำให้เราชีวิตเราเสียหายอย่างไร อันนี้เส้นนี้ก็คือเหนื่อยเรื่องหนี้สินบริวารนะครับ เราไปดูทฤษฎีกันก่อน หลักๆที่ผมอยากเน้นนะครับ จะมีด้วยกัน เนินกับเครื่องหมาย นะครับ จุดแรกก็คือเนินนี้เขาเรียกว่าเนิน ร้อนรนนะครับ ที่ผมจะอธิบายนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนไปก่อน แล้วเดี๋ยวอธิบายทีเดียว บริเวณที่2เนี่ยเขาเรียกว่าที่ราบลำบาก นะครับ บริเวณนี้เขาเรียกที่ราบลำบาก แล้วก็ช่อง2ช่องที่ผมจะเน้นวันนี้ ก็คือ ช่องนี้เขาเรียกช่อง ผิดหวัง อันนี้ช่องหมดเปลืองนะครับแล้วก็มีช่องเสียหาย3ช่อง เนิน ร้อนรน ที่ราบลำบากนะครับสีชมพูแล้วก็ ช่องหมดเปลืองผิดหวังเสียหายนะครับ เนินร้อนรนก่อน เส้นทุกเส้นนะครับ ที่ปลายเล็งไปหาพื้นที่สีเหลืองเขาเรียกเส้นวาสนาทั้งนั้นนะครับ อะไรก็ได้ที่ เล็ง นะครับไปหาหรือว่าไปหยุดที่พื้นที่สีเหลืองเนี่ยเขาเรียกเส้นวาสนานะครับ ถ้าเส้นวาสนาของเราโยกไปตกช่อง แต่ละช่อง เราก็จะแปล ต่างกัน นะครับ อย่างนี้คือ วาสนา หมดเปลืองวาสนา ผิดหวัง นะครับ หรือ มีเส้นมาตัด การเงินเสียหายนะครับลักษณะนี้จะอ่านไป เส้นบวกช่องบวกเส้นบวกเนินบวก ช่องนะครับ หรือถ้าเส้นวาสนาเรามาหยุดแค่พื้นที่สีชมพูเขาเรียกว่าที่ราบลำบากนะครับ ทฤษฎี หัวใจสำคัญมีแค่นี้เองนะครับเราไปดูมือจริงกันดีกว่า มือนี้คือไม่ถึงเวลารวย นะครับก็จะยังไม่รวย ไม่ถึงเวลารวยอย่างไรนะครับปัจจุบันเจ้าชะตาอายุ40กว่าแล้วรวยแล้วนะครับ เราไปดูกันเส้นวาสนานะครับ ขึ้นมาจาก ที่ราบลำบาก แล้วก็ไปหยุดตรงนี้ ถ้าเราเล็ง จากจุดนี้ถึงจุดนี้ไม่ชัดนะครับแล้วไปต่อกัน ข้างบน นะครับ แล้ว มีเครื่องหมายการเงิน เห็นไหมฮะ จุดนี้ถ้าใช้หลักการวัดอายุตั้งแต่1จนถึง70จุดนี้ประมาณ25นะครับ จุดนี้จุดตัดคือจุดที่อายุ40นะครับ คือถ้าเราดูจากลายมือนี้จะบอกว่าเจ้าชะตาจะตั้งหลักได้ที่อายุ40ปีขึ้นไป นะครับ มีอะไร เราไปดู บริเวณนี้เขาเรียกวาสนาขาดหายเพราะว่าเจ้าชะตาตั้งแต่อายุ25จนถึง40เนี่ย ชีวิตยังไม่มั่นคงนะครับการเงินยังไม่มั่นคงนะครับวาสนาขาดหาย มีอะไรครับเส้นประสาทสมองมาตัด เห็นไหม เขาเรียกเส้นอุปสรรค มาตัด หลายๆเส้นเลย นะครับ เห็นไหมชีวิตตรงเนี้ย25ถึง40เป็นชีวิตที่มีอุปสรรคนะครับยังไม่มั่นคง พออายุ40ผมเขียนให้ดู เราจะเห็นอะไรครับ เส้นรุ่งเรือง นะครับ เครื่องหมายการเงินก้อนใหญ่ นะครับ บริเวณนี้เขาเรียกเส้นบุญทุนเดิม นะฮะเพราะงั้น มือนี้จะบอกว่า25ถึง40จะ มีปัญหาก็คือติดขัดแต่ปัจจุบันดีแล้ว40กว่าแล้วนะครับ เจ้าชะตาเป็นคนที่ มีความ มุมานะพยายามทำจนสำเร็จนะครับ คนอย่างนี้ไม่ย่อท้อนะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นเด่นๆอีกจุดหนึ่งก็คือเส้นลาภลอย เห็นไหมฮะ เส้นที่แอบเส้นชีวิต เนี่ยเขาเรียกเส้นลาภลอยมีโชคลาภที่ดีไปตลอดทั้งชีวิต นะครับ สรุปว่าลายมือนี้ ไม่รวยที่ช่วงอายุ 20-40 หลัง 40 ชีวิตก็จะเจริญขึ้น นะครับร่ำรวยขึ้น เราไปดูอีกลายมือดิ อีกลายมือหนึ่ง วาสนาผิดหวังโชคลาภพลิกแพลงนะครับ ที่ผมบอกครับ เส้นวาสนา ขึ้นจากเงินร้อนรน ขึ้นจาก ที่ลาภลำบาก นะครับ เส้นวาสนาโค้งไปมาสุดท้ายโยกหาช่องตกช่องผิดหวัง แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยเรื่องการเงินมักจะ ผิดหวังเสมอนะครับเงินก้อนใหญ่ๆมักต้องผิดหวัง ผิดหวังเพราะอะไรเราไปดูเส้นสมองนะครับ เราก็จะมีเส้นโรคหรือเส้นการค้ามาตัด ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูปตัว A ตัว A ก็คือโค้ดว่าพลิกแพลงนะครับเงียบๆพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นการเงินเงินก้อนใหญ่ที่จะได้รับกลับเป็นไม่ได้หรือโชคลาภต้องพลิกแพลงเป็นไม่ได้ลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าดูเครื่องหมายการเงินบริเวณนี้เรือ ตรงเนี้ยเรือมันไม่ปิด เห็นไหมฮะ เหมือนเงินทองจะรั่วไหลด้วยนะครับลักษณะนี้ถ้าเราดู เห็นไหมหลายๆคลิปที่ผมเคยบรรยายนะครับ เป็นรูปเรือเนี่ย เรือต้องปิดหัวปิดท้ายถ้าเปิดช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยแสดงว่าช่องนั้นจะเป็นช่องการรั่วไหลนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทวนให้ผม ให้ไปดูลายมือที่3ก่อน นะครับ ลายมือนี้ เส้นหลักไม่ดีชีวิตไม่ดีวาสนาไม่เด่น โอเค เราเห็นเส้นวาสนาไหมฮะบนมือนี้ ค่อนข้างบางนะครับก็คือเส้นนี้ บางๆไป เรามาดูก่อนเส้นชีวิตนะครับ บริเวณนี้ เห็นไหมเป็นเกาะใหญ่ๆเลย เดี๋ยวผมเขียนดีกว่า นะครับเห็นไหม เกาะ เป็นเกาะใหญ่ๆเลยครับเส้นชีวิต เส้นสมองเห็นไหมเป็นเกาะใหญ่ๆเหมือนกัน เส้นหัวใจ ก็เป็นเกาะเป็นลูกโซ่เลยนะครับลักษณะนี้ บอกว่าเส้นหลักไม่ดีชีวิตไม่ดีสมองไม่ดีหัวใจไม่ดีเรื่องความรักไม่ดีนะครับ เมื่อเส้นหลักไม่ดีชีวิตเราก็จะมีปัญหานะครับ เส้นวาสนาก็คือเส้นนี้ เห็นไหมเส้นวาสนาเราไม่เด่นนะครับเพราะงั้นลักษณะนี้ เรื่องการเงินเราก็จะติดติดขัดขัดนะครับผลมาจากชีวิตไม่ดีสมองไม่ดีคือเจ็บป่วยนะครับหัวใจไม่ดีเรื่องคู่ครองความรักมีปัญหานะครับ การเจ็บป่วยเรื่องการเงินจึงไม่ดีลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไป แบบที่4เห็นไหมฮะเส้นวาสนาค่อนข้างเด่นเลย เห็นไหมเราเทียบกัน2มือเนี่ยเราก็จะเห็นว่า วาสนามือนี้ค่อนข้างเด่นเลยคมชัดเลย แต่อันนี้ไม่รวยหรือไม่ดี เพราะอะไร นะครับอันแรกคือ เส้นวาสนา ต่อด้วยหนี้สินเห็นไหม เส้นวาสนาไปต่อด้วยหนี้สิน การมีหนี้สินกัน เห็นไหมฮะ อันที่สองเส้นวาสนาไปต่อด้วยอะไร เส้นกามารมณ์ เส้นนี้คือเส้นกามารมณ์ นะครับ แล้วก็เส้นผู้ช่วย ไปตกช่องหมดเปลือง เงินเนี่ยครับ ไปช่วยเหลือคู่ครองความรัก เนี่ยครับมาดูอีกเส้นหนึ่ง เส้นสำคัญไปตกช่องอะไรครับเสียหาย บอกเรื่องการเงินเสียหาย การเงินเสียหายมาจากอะไรครับ การมอบโอนให้ เกี่ยวกับเรื่องความรักหรือคู่ครองเนี่ยจะทำให้เงินเสียหายกับหมดเปลือง การมีภาระหนี้สิน นะครับ ลักษณะนี้ มือนี้ เรื่องการเงินดีหาเงินเก่งหาเงินง่ายแต่เงินมักจะเสียหาย หมดเปลืองหรือการต้องใช้จ่ายไปในทางหนี้สิน นะครับ ดูอีกมือหนึ่ง มือนี้ มีเส้นวาสนาเส้นอิทธิพลเส้นการค้าด้วย ทั้งสามมือดีหมดเลย แต่ ทำไม ติดติดขัดขัดหรือมีปัญหาอุปสรรคที่ให้ต้องแก้ไขเสมอนะครับ เราไปดูเส้นวาสนาเส้นนี้ ดูจุดนี้คือจุดเปลี่ยน เห็นไหมฮะ เส้นวาสนาเราแตกเป็นสองง่ามคือตกช่องหมดเปลือง กับเล็งไปช่องผิดหวัง วาสนาที่แตกปลายเป็นง่ามอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นเรื่องการแตกสลายหรือการเงิน ต้อง มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายไปเรื่อยๆนะครับเส้นมือนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เส้นอิทธิพลหรือเส้นการเงินเนี่ย เห็นไหม มาถึงจุดนี้ ก็แตกเป็นง่ามอีก การแตกเป็นง่ามตามตำราจะแปลเป็นไม่ดี ง่ามคือการเดินทางเหมือนเงินแยกแตกออกไปลักษณะนี้นะครับ เอามาดูเส้นการค้า นะครับมาดูเส้นการค้า เส้นการค้าไปเจอเครื่องหมาย ใต้เส้น หัวใจ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยใต้เส้นเขาแปลเป็นเรื่องหนักใจหนักใจในเรื่องการค้า บริวาร นะครับ ญาติผู้น้อยก็คือลูกน้องบริวาร การช่วยเหลือลูกน้องบริวารนะครับลักษณะนี้การค้าทำให้ต้องหนักใจในเรื่องบริวารนะครับเรื่องการเงินที่ต้องใช้จ่ายไป มือนี้ หลักๆคือ เรื่อง หนี้สิน เห็นไหมการค้า ไปสัมพันธ์กับเรื่องเส้นลงทุน หนี้สินการค้ากลับไปกลับมาลักษณะนี้เห็นไหมเหมือนเป็น เครื่องหมายเดินทางก็คือ ต้องมีภาระการจ่ายหนี้สินนะครับหนี้สินจากการลงทุนนะครับหนักใจในเรื่องลูกน้องบริวารเรื่องการเงิน การ ช่วยเหลือลูกน้องบริวาร ลักษณะนี้นะครับ ทำให้ชีวิตเจ้าชะตาค่อนข้างเหนื่อยนะครับเหนื่อยในเรื่องการหมุนเวียนของเงินนะครับ การจ่ายหนี้สินแล้วก็ ลูกน้องบริวาร แต่ เจ้าชะตาเนี่ยมีเส้นที่ดีก็คือ เห็นไหมฮะเส้นนี้ เป็นคนที่ ใครมีเส้นนี้มาตกบริเวณตรงนี้ตรงจุดเดียวคือ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะครับเป็นคนที่มานะพยายามสูง นะครับ คือ ตั้งใจแล้วจะทำจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ลักษณะนี้เหนื่อยแต่สุดท้ายจะสำเร็จนะครับ เงิน ก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยในเรื่องการหาเงินหมุนเงินพยายามในการจ่ายภาระหนี้สินนะครับในการจ่ายเงินให้กับลูกน้องบริวารคอยช่วยเหลือกลัวลูกน้องบริวาร จะลำบากนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่ จะสำเร็จนะครับ การเงินไปตกช่องเห็นไหมฮะเงินไม่ได้ไปตกช่องผิดหวังแสดงว่ายังไม่ผิดหวังนะครับ เงินตกช่องหมดเปลืองแสดงว่าบางช่วงเวลา ได้เงินมาง่ายการใช้จ่ายไปในทางหมดเปลืองสิ้นเปลืองได้นะครับ การค้าเนี่ยหนักใจเรื่องการค้าบริวารลักษณะนี้นะครับ ภาพรวมคือ ร่ำรวยนะครับแต่ ค่อนข้างเหนื่อยในเรื่องหนี้สินเหนื่อยในเรื่องบริวารการลงทุน เราไปทบทวนกัน อันนี้ผมคุยเรื่องทฤษฎีนะครับลองไปดูคลิปย้อนกลับไปดูด้านต้นผมอธิบายถึงทฤษฎีที่ผมคุยทั้งหมดในวันนี้นะครับ อันแรกก็คือไม่ถึงเวลารวยก็จะยังไม่รวยนะครับปัจจุบันรวยแล้วนะครับ อันนี้โชคลาภพลิกแพงวาสนาพลิกแพง เส้นหลักไม่ดีเส้นวาสนาไม่เด่นนะครับ อันนี้รวยแต่ ใช้จ่ายในทางสิ้นเปลืองนะครับ เสียหายการช่วยเหลือ ความรักคู่ครองทำให้เรื่องการเงิน เสียหายมีเรื่องภาระหนี้สิน และสุดท้ายคือเจ้าของกิจการนะครับที่เหนื่อยในเรื่องหนี้สิน การมีบริวารที่ต้องดูแลช่วยเหลือดูแลนะครับ ก็ลักษณะนี้เขาเรียก the แบกก็ได้นะครับ ก็คือทุกอย่างมาอยู่ที่เราหมด เราต้องเป็นภาระที่เราต้องแบกเอาไว้ แบกรับไว้ โชคดีที่มีเส้นมานะพยายาม นะครับ เส้นนี้ผลักดันให้เราไม่ย่อท้อทำจนสำเร็จนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ ถ้าชอบก็สามารถกดติดตามนะครับ เข้าไปดูคลิปกดวิดีโอเข้าไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผม ลงไว้มากมาย หรือสนใจ ดูลายมือตรวจดวงชะตาเกิด สามารถสแกน QR Code หรือพิมพ์ @palmistry ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ